เฮ้ยเน่งคลิปอัพแรมเสร็จยังอ่ะคนรอดูอยู่เนี่ยไม่ช้ายังวะ
อืมแล้วพี่จะทำขนาดเนี้ย ทำเองเลยดีกว่ามั้ง
เอาเฮ้ย โอเคครับผม ทำงานตามสบายครับ ไม่กลัวแล้วครับผม